สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นยูรินะครับ ก็คือเทคนิคการบุกต้นเกมอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับผม จะเป็นยังไงมาดูกันเลย อันนี้เรา random ทีมได้เป็นทีมลิเบียนะ
Ready, comrade. Location confirmed.
มาถึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ อันนี้เราจะเล่นด่าน
Changing position.
Blood Feud ก่อน
Location confirmed. Changing position.
เจอยูรินะฮะ
Moving.
เราลากมาก่อน
Moving. Ready, comrade.
ไม่ต้องไปสนให้
Location.
ทหารวิ่งไปหา จากนั้นเราก็ บวกครับ
Encountering enemy. Ready for deployment. Yes, comrade. Yes, comrade.
เหยียบไปซะ
As quickly as possible.
ตอนนี้เรามาพร้อมแล้ว
As quickly as possible.
มา ทหารไปโผล่ทางปืน
Yes, comrade.
Unit lost.
Moving construction.
โว้โว้โว้
Moving construction.
Unit lost.
ไล่คายหมดครับ
Unit promoted.
รถฐานแม่เอาแท่งไปครับ แล้วเราก็บวกฐานแม่ไปเลย มันต้องมายูริมาแน่นั่นว่าแล้ว ยูริมาเราก็ยิงไปได้ไม่ต้องห่วง
Unit promoted. Unit promoted.
สร้างยูริมาใช่ไหม บอทมันโกงครับสร้างยูริได้โดยไม่ต้องแบบเปิดเรดาร์
Unit lost.
จากนั้นเราก็เปิด
Comrade, for home country.
ฐานแม่เลย ยูริอะไรไม่ต้องกลัวทั้งนั้น
Unit promoted.
เรียบร้อยครับ
Unit promoted.
ฐานแม่เราไม่ต้องสร้างเลยครับ
Unit promoted.
เรียบร้อยครับเกม
You are victorious. Play.
1 นาที 40นะครับผมมาอีกตา เราจะแรนดอมเหมือนเดิมนะครับผมด่าน Blood Feud เหมือนเดิมสตาร์ทไปครับ เราได้ทีมฝรั่งเศสได้ Grand Cannon นะครับคราวนี้เราอยู่ฝั่งซ้าย
Ready! On my way!
บุกเลยครับ ไม่ต้องสร้างอะไรแล้ว
Got it!
ถ้าเกิดว่าเราอยู่ฝั่งซ้ายแนะนำว่าขึ้นบนถ้าเราอยู่ฝั่งขวาแนะนำว่าลงล่างก่อนนะเพราะว่ามันจะมีบ้านอ่ะเจอยูรี่อีกแล้วครับ นี่ครับ ค่อยๆอ้อมมาอ้อมมา
Vehicle ready. Securing position.
อาจจะใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะ ครับผม
Squared away, sir! On the move!
GI เข้า บ้านไป
Unit reporting. Securing position.
แล้วก็ขับวนเวียนอยู่แถวนี้ก่อน
Outstanding. Yes, sir.
รถฐาน แม่อาจจะแบบ
Good to go. Allied schematic.
New construction options.
ตั้งเอาไว้งั้นๆก่อนก็ได้นะฮะ
Ready to roll.
Building.
พอมาแล้วเราก็จัดเลย
Securing position. Ready.
มันจะแห่กันมาแน่
Structure garrison.
นั่นแห่กันมาแล้ว
Outstanding. Good to go.
แล้วก็ให้ GI ยิงกันไป
Construction complete. New construction options.
Unit reporting.
Our base is under attack.
เรียบร้อย
Outstanding.
มายิง power เราแล้ว
Fire zone.
จัดครับ
Construction complete. Repairing.
Sir, yes, sir.
Unit promoted. Structure abandoned.
ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วตอนนี้
Unit lost. Our base is under attack.
ตอนนี้ต้องระวังเพราะยูริมันจะออกมา
Unit lost.
ตั้งป้อมยิงยูริไป
Unit promoted.
จากนั้นก็เอาโรงรถเอ้ยเอาโรง คน
Unit lost.
โรงทหารบาแรก
Unit promoted.
ต้องระวังยูรินะครับ ตรงนี้เพราะ
Our base is under attack.
ว่า บอทมันโกงตรงที่ว่าแบบ มันไม่ต้องสร้างเรดาร์แต่มันก็ออกยูริมา สะกดจิตเราได้ ต่อไปก็จัดฐานแม่เลยครับ
Cannot deploy here.
ตรงนี้ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
New construction options.
กดซ่อมไปเรื่อยๆ
Repairing. Our base is under attack.
เรียบร้อยครับ
Player defeated. You are victorious.
นี่คือการใช้ฝั่งพันธมิตรในการบุกยูริ 2 นาที มาอีกตาหนึ่ง คราวนี้เราจะลองเล่นเป็น ยูริมั่งนะ แรนดอมทีมเหมือนเดิมนะฮะ
Where is battle? Yes, Master Yuri.
มาถึงก็ถ้าเราอยู่ฝั่งขวานี้
The hunt is on.
เราก็ไปยาวๆครับ รอจัด
Yes, Master Yuri. Take me to front lines.
นี่คือแหล่งแร่มันนะ
Yes, Master Yuri. Take me to front lines.
คนก็กำลังเดินมาอยู่
I am but a student.
ถ้าเป็น คนยูริแนะนำ
Enlighten me.
เข้าบ้านนะผมมันจะยิงแรง
Lasher tank ready.
มากถ้าคนยูริเข้าป้อม
Yes, Master Yuri. I am but a student. Learning the path.
ฐานแม่อาจจะแบบเอาตั้งไว้งั้นๆไว้
Yes, Master. Where do you want set up?
ก็ได้
I am but a student. Learning the build for Yuri.
New construction options.
Where is Yuri Tank
เรียบร้อย
Building.
Division? Yes, Master Yuri.
Structure garrison.
ตอนนี้เราเจอโซเวียตยิงป่วน
Yes, Master Yuri.
มาแล้ว
Yes, Master Yuri.
มาลากมา
Construction complete.
Yes, Master Yuri.
ฆ่าครับ
The hunt is on.
ลากมาฆ่า มา รถถังอะไรก็ไม่ต้องกลัว
Unit lost.
ไม่ต้องห่วง
We can whip up.
บวกให้หมดตอนนี้
Take me to front line.
Our base is under attack.
Make some space. Lasher tank
Unit
ตอนนี้ก็
ready.
promoted.
จัดแล้ว
Turn up the speed.
Structure abandoned.
ไป
They will not escape. Take me to front line.
แฟกทูเปอร์ยิงฐานไม่ค่อยเข้าแล้วครับ
They will not escape. Yes, Master Yuri.
ที่เราจะเอาคือไอ้พวกนี้เลย
Unit promoted. Our base is under attack.
They will not escape.
Unit promoted.
We can whip up. Prepare for your flashes.
เรียบร้อย
Repairing.
We will punch through.
จัดฐานแม่ได้แล้วครับ
Unit promoted.
เรียบร้อย
Our base is under attack. Unit promoted.
ต่อไปจัดโรงไฟฟ้าแล้วก็โรงแร่
Unit promoted.
จากนั้นก็ค่อยๆมาตลบหลังคนเราก็ได้ เหยียบให้หมด เหยียบไปดิ
Turn up the speed. They will not escape.
แล้วก็จัดฐานที่เหลือ
Unit promoted.
จบเรียบร้อยครับ
You are victorious.
The product of a tortured brain.
นะครับ ก็ประมาณ2นาทีนิดๆนะฮะ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับ <laughs> การเล่นเกมเร็วนะครับผม แบบไม่ต้องสร้างอะไรมาถึงบุกแล้ว ก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ